ตัดเกรดหลังเกมดราม่าใจแทบวายนำก่อน 2-0 โดนตีเสมอ 2-2 ต้องลุ้นจุดโทษ สวัสดีครับสาวกอาซูกาน่าทุกท่านครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับตัดเกรดหลังเกมครับเป็นเกมที่โคตรจะเครียดเลยครับผมคือแบบโอ้ยเลือดกำเดาผมเนี่ยไหลแบบไหลจริงๆเลยนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเลยไหมไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวแม่งโดนแบนคือแบบมันเป็นเกมที่แบบเราน่าจะปิดเกมได้ตั้งแต่90นาทีแต่โดน2ประตูโอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบแหมนี่คืออีกทีมหนึ่งที่เพิ่มยาแรงให้อาร์เจนตินาเลยนะคือซาอุแล้วก็เนเธอร์แลนด์นี่แหละครับซาอุเราโดนเพราะว่าโอเคเราเมาหมัดปุ๊บเรารู้แล้วว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราเล่นดีมาโดยตลอดพอเจอฮอลแลนด์เอาอีกแล้วนี่แหละเราต้องโดนยาเป็นช่วงๆเพราะว่าเราจะได้ตระหนักรู้ว่าเราไม่ควรเล่นอะไรแบบนี้มันทำให้แบบ หัวใจแทบวายอ่ะเข้าเกมเลยดีกว่าวันนี้อาร์เจนติน่ามาในแผน 3-5-2 คือมันเป็นแผนที่สกาโรนี่ก็ชอบใช้อยู่แหละหลัง3นะหรือจะมองว่าเป็นหลัง5ก็ได้แต่จริงๆก็ออก3แหละเพราะว่าแม่งตัววิงแบ็กมันขึ้นสูงอะเนาะก็ผู้รักษาประตูครับแน่นอนครับเอมี่มาร์ติเนสครับเซนเตอร์แบ็ก3คนเป็นริซันโดมาร์ติเนสโอตาเมนดี้โรเมโลแบ็กขวาเป็นโมลีน่าแบ็กซ้ายเป็นอาคุนยาครับกองกลางครับก็เอนโซเฟร์นันเดสครับยืนต่ำนะครับแล้วก็เดอปอกับแม็กอลิสเตอร์ก็เป็นตัวรุกเนาะหน้าเป้า2คนครับก็เป็นอัลบาเรสแล้วก็ริโอเนล Messi ครับเปิดมารูปเกมเนี่ยก็คือตอนแรกอาเจนตั้งเกมบุกได้ดีเลยนะแต่พอสักพักหนึ่งเราเสียเกมให้ฮอลแลนด์ไปอยู่ช่วงเวลาใหญ่ๆเลยนะ10นาทีแรกเนี่ยผมว่าอาเจนแม่งใกล้ละมันมีจังหวะที่ Messi จ่ายให้อาคุนย่า cut back กลับมาแต่แบบมันก็ไม่เจอเพื่อนอ่ะคือวันนี้ต้องพูดเลยครับพอมันเป็นหน้า2ตัวแม่งก็จะแบบว่าเปิดมามันไม่ค่อยเจอใครแล้วยิ่งเป็นฮูเลียนอัลวาเรสนะครับตัวมันเล็กเนาะแล้วบวกกับว่ากองหลังของเนเธอร์แลนด์นะครับตัวใหญ่กันหมดเลยก็คือนาทีที่15ครับฮอลแลนด์ก็มีจังหวะขึ้นโขกครับแต่ก็ยังไม่มีอะไรพูดจริงๆเลยก็คือแบบว่าตอนประมาณ20นาทีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่ายิงนกตกปลากันแบบทั้ง2ฝ่ายแล้วก็เป็นการครองบอลแบบครองบอลกันได้ไม่ค่อยดีอ่ะทั้ง2ฝั่งนะก็แบบว่าครองบอลจ่ายไปจ่ายมาลองยิงอะไรเงี้ยนาทีที่21 Messi จับบอลได้แล้วสับแต่ยิงออกไปไกลเลยนะอันนี้ยิงออกไปไกลเลยแล้วก็23ครับเบิร์กไวน์ครับยิงผ่านหน้าปากประตูไปแต่ก็ไม่ได้ลุ้นเหมือนกันอาเจนเนี่ยผมต้องบอกเลยนะว่ามันต่อบอลไม่ค่อยติดนะช่วงเวลาแรกคือแบบว่าคือจ่ายบอลพลาดง่ายครับเกมวันนี้นะในช่วงเวลาแรกๆเนี่ยก่อนจะเข้าครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยนะแล้วก็มีนาทีที่32ครับโมลิน่าครับเปิดย้อนมาครับให้โรดิโกเดอปอลครับได้ลองยิงครับแต่มันแรงไม่พอแล้วก็มุมมันก็ไม่ค่อยดีด้วยแหละมันเป็นเหลี่ยมยิงที่แบบมันต้องประดิษฐ์ประดอยนิดนึงอ่ะนาทีที่34ครับลูกนี้ครับโอ้โห ลิโอเนล Messi คือผู้ประกาศผู้บรรยายเนี่ยเขาก็พูดว่าเกมนี้เนี่ยครึ่งชั่วโมงลิโอเนล Messi แทบจะไม่มีผลต่อเกมเลยแทบไม่ได้บอลเลยนี่เลยครับลูกนี้ตอบทุกคำพูดไปเลยครับจ่ายแบบคมกริบครับแทงช่องให้โมริน่าครับคือสวยมากลูกนี้คือดึงตัวประกบแล้วอาเก้เขาก็แบบว่าอยู่ห่างจาก Messi นะประคองไว้ห่างๆก็เลยจ่ายบอลได้ง่ายแล้วก็โมริน่าจิ้มผ่านผู้รักษาประตูเข้าไปครับคือแบบโอ้โหลูกนั้นแม่งสวยจริงแต่จริงๆอ่ะไอการได้บอลของลิโอเนล Messi แต่ละครั้งอะนะได้บอลน้อยก็จริงนะแต่เลี้ยงบอลน่ะแม่งคือโหดมากเพราะว่าประกบ3ประกบ4ตลอดนะ 3-4 ตัวตอนที่เขาได้บอลก่อนที่จะได้ประตูแรกเนี่ยคือโหดมากวันนี้นาทีที่39ครับฮูเลียนอัลวาเรสครับเลี้ยงเข้าไปครับแล้วก็จ่ายให้ Messi ครับก็คือมันเป็นจังหวะที่ Messi พลิกอ่ะพยายามพลิกไปพลิกมาจะยิงอ่ะตรงนั้นอ่ะ 3-4 คนนะอยู่ในกรอบเขตโทษที่ Messi พิงอ่ะแย่งบอลไม่ได้สุดท้าย Messi ยิงด้วยขวาแต่ก็ไม่ได้ลุ้นอะไรครับแต่ก็คือแบบว่านี่แหละครับความสำคัญของลิโอเนล Messi คือการดึงตัวประกบแบบมากมายอ่ะแล้วก็จบครึ่งเวลาแรกไปผมว่าครึ่งเวลาแรกอ่ะหลังจากครึ่งชั่วโมงมาสนุกแต่ครึ่งเวลาแรกแม่งแบบทั้งคู่เลยนะทั้งฮอลแลนด์แล้วก็อาร์เจนติน่าคือแบบเล่นไม่ค่อยดีนะครับจ่ายบอลกันแบบมั่วๆซั่วๆแต่ก็ยังดีครับพอมันมีประตูแรกอะผมก็เลยรู้สึกว่ามันดีแล้วก็สนุกเพราะว่าเรานำด้วยครับแต่ว่าโหผู้ตัดสินวันนี้แจกเหลืองง่ายมากเลยนะคนนี้แบบแฟนบาร์ซ่ารู้กันอยู่แล้วเนาะคือเขาตัดสินในลาลิก้าบ่อยนะก็คือผมว่าครึ่งหลังอะณตอนนั้นนะคือผมก็จดไว้ครึ่งเวลาหลังเนี่ยมันน่าจะเล่นยากขึ้นเพราะว่าอาคุนย่ากับโรเมโรแม่งโดนใบเหลืองคือแบบมันน่าจะเล่นยากขึ้นอะผมก็รอดูครึ่งเวลาหลังครับเริ่มเลยมันมีจังหวะที่ Messi ครับแทงหลุดไปอีกแล้วแทงอีกแล้วแทงหลุดไปแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับคือแบบผมจะพูดยังไงดีว่ากองหน้าหรือคนที่รับบอลจาก Messi อะแม่งถ้ามีกุนอาเกโร่นะบอกเลยสบายกว่านี้แบบแทงช่องวิ่งยิงแทงช่องวิ่งยิงทำอย่างนี้เลยไม่ใช่แบบแทงช่องไปไม่รู้มองหาเพื่อนคัดกลับมาอะไรเงี้ยมันบางทีมันก็ไม่ได้มีเพื่อนเติมไปในพื้นที่สุดท้ายทุกครั้งอะนะฮอลแลนด์นะครับเล่นบอลยาวไม่ค่อยแม่นเหมือนครึ่งเวลาแรกครึ่งเวลาแรกเขาเล่นบอลยาวค่อนข้างที่จะแม่นเลยนะเขาเปิดบอลยาวแม่นมากแต่ครึ่งหลังเนี่ยยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ณเวลาประมาณ60นาทีแล้วก็มานาทีที่65ครับปาเรเดสครับลงมาแทนโรดิโกเดอปอครับที่ทำงานหนักมาตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์เนี้ยก็ได้เปลี่ยนตัวออกเพราะว่าเรานำอยู่เนาะนาทีที่70ครับอาคุนย่าครับโดนเกี่ยวล้มลงไปในกรอบเขตโทษครับและแน่นอนว่าเป็นจุดโทษครับ Messi ได้ยิงจุดโทษและก็ยิงไปทางขวามือของตัวเองครับก็ 2-0 ครับคือตอนนั้นนะผมนึกว่ามันจบแล้วมันต้องจบแล้วใน90นาทีมันต้องจบแล้วห่าง 2-0 มันจะมีอะไรอีกเป็นประตูที่4ของตัวเองด้วยในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับของลิโอเนล Messi ครับนาทีที่77อาคุนย่าครับออกครับเพราะว่ามีใบเหลืองเนาะแล้วก็ส่งทากาฟิโก้ลงมาครับแล้วก็โรเมโรออกเหมือนกันเพราะว่าใบเหลืองแล้วก็เอาเปเซล่าลงมา ไอตัวนี้แหละ คืออันนี้คือส่วนตัวนะ แต่พอมันลงมาในเกมเนี้ยแม่งจริงๆเลย แม่งเกมรับแม่งเปลี่ยนไปเลยเว้ย คือถ้าใครเห็นด้วยเนี่ยก็คอมเมนต์หน่อยนะว่าเห็นด้วยว่าเปสเตล่าลงมาเนี่ยแม่งคือแบบเกมรับแม่งเปลี่ยนไปเลย คืออ่ะแน่นอนว่าสกาโลนี่ต้องการแพ็กเกมถูกไหม 2-0 แล้วแพ็กเกม แต่ว่าคือรูปเกมก็ไม่ควรที่จะเปลี่ยนหรือเปล่าวะ เรานำ 2-0 เรายังเล่นดีอยู่เลยนะ คือครองบอลได้ต่อบอลได้ แต่พอเปสเตล่าลงมากองหลังแม่งจ่ายบอลอะไรไม่รู้อะแล้วก็นาทีที่ 82 ฮอลแลนด์โดนตีตื้นเลย จากไอ้เวกฮอสโขก มันโขกดีนะ2-1 มันโขกลงพื้นก่อนแล้วก็เด้ง คือหลุดมือมาร์ติเนซไปเลยอ่ะ อันนี้ก็ต้องชมเขาเว้ย แล้วแบบนาทีที่ 88 คือตอนนั้นอะฮอลแลนด์แม่งโถมจัดเลย คือแม่งเปิดบอลยาว เปิดบอลยาว แล้วเราก็ตัดเกมหนัก ตัดเกมหนัก ตัดเกมหนัก จนหวิดวางมวยไปรอบหนึ่งเว้ย จากไอ้ปาเรเดสนี่แหละ มันเข้าหนักจริง มันเข้าแบบทั้งตัว สกัดทั้งคนทั้งบอลอ่ะ มันเอาอ่ะ ก็ทดเวลา 10 นาทีครับ เพราะว่ามันแบบมีเหตุการณ์แบบว่าหวิดวางมวยแม่งทะเลาะกันใบเหลืองแจกระนาวเลยครึ่งเวลาหลังเนี่ย คือแบบโหถ้าจะจดแม่งว่าใครโดนใบเหลืองมั่งอ่ะ คือผมไม่ได้จดนะ แล้วก็ไม่ได้ดูในแอป ไม่ได้ดูในอะไรด้วย ผมดูเสร็จปุ๊บผมอัดเลย ก็คือเรียกว่าแจกกันทั่วหน้า Messi ก็โดนอ่ะ เพราะว่าไปประท้วงอ่ะ เพราะว่าแบบจังหวะแม่งไม่น่าโดนอะไรอย่างเงี้ย หลังจากตอนที่โดน 2-1 แม่งกลับมาอีกแล้วเหมือนตอนเจอซาอุคือเมาหมัดแล้วก็ลนโลกจ่ายบอลไม่เป็นตัวเองเลยสมาธิแตกลิซานโดมาร์ติเนสที่เล่นดีมาตลอดทั้งเกมก็ไปควงไปจ่ายบอลพลาดไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบอะไรวะเนี่ยแล้วก็คือนาทีสุดท้ายของช่วงทดเวลาเลยนาทีที่ 10 เพราะมันทด 10 นาทีเปสเซล่าจ้าเปสเซล่าเลยคือมันมีจังหวะที่เขาอ่ะจะได้ลูกฟาวเว้ยไอ้ก่อนจังหวะลูกฟาวจริงๆเราควรได้ฟาวเพราะว่าไอ้ปาเรเดสเนี่ยมันล้มไปแล้วเพราะมันโดนผลักแต่ไอ้เปเซล่าแม่งไปผลักเขาอีกทีมันไม่ได้ผลักหรอกคือมันก็จะรอโหม่งอ่ะแต่แบบมันไปทำฟาวเขาในตรงนั้นน่ะเชี่ยแล้วแม่งแบบอย่างก็หนังอ่ะแม่งเสือกโดนยิงเข้าด้วยไง2-2ต้องต่อเวลาอีกคือแบบโอ้ยอะไรวะเนี่ยครึ่งเวลาหลังนะผมตัดเกรดให้เลยนะเฮีย5ให้ 5 เพราะว่าอะไร 1 นำ 2-0 มาโดน 2-2 จากการเสียสมาธิแบบเดิมๆเหมือนโดนซาอุอ่ะมันเป็นอย่างนั้นมันสมาธิแตกเล่นกันไม่เป็นระบบเข้าแรงเกินกว่าเหตุทั้งที่แบบว่ามีตัวซ้อนหรือนู่นนั่นนี่โอเคคนก็อยากจะแบบว่ารักษาพื้นที่ของตัวเองไว้ให้ดีที่สุดหน้าที่ของตัวเองทำให้ดีที่สุดถูกไหมแต่ว่าถ้าเล่น10คนน่ะแม่งแย่กว่านี้อีกนะเพราะว่าทุกคนน่ะแทบจะโดนเหลืองหมดเลยน่ะ ก็เลยรู้สึกแบบว่าแม่งเล่นไม่ดีเลยอ่ะพอเขากลับมาตีตื้นได้ทั้งที่เรานำอยู่แต่เราเล่นแบบไม่เหมือนนำเขาเลยอ่ะแล้วเขาก็แบบมีใจมีใจพอเราเล่นพลาดเขามีใจมีใจก็เนี่ยโดนอย่างเงี้ยพอมา ช่วงเวลาพิเศษเนี่ยก็คือทั้งสองฝ่ายเล่นเหมือนเดิม reset ใหม่ อย่างก็นาทีที่0แล้วเสมอกันอยู่ 0-0 คือเล่นเกมของตัวเองไม่บุกไม่อะไรประคองไว้ ก็คือยื้อจะเป็นจุดโทษให้ได้นั่นแหละครับ ผมว่าอย่างนี้นะ แต่อาร์เจนติน่าช่วงเวลาหลังของช่วงทดเวลาพิเศษอ่ะก็บุกหนัก เพราะว่าอาร์เจนติน่าก็ไม่อยากทดไม่อยากจะไปถึงจุดโทษหรอก เพราะว่ามันเสี่ยงอะถูกไหมแล้วก็ทีมอเมริกาใต้เหลือแค่อาร์เจนติน่าแล้ว แต่สุดท้ายครับก็ต้องดวลจุดโทษ เพราะว่าจบสกอร์กันไม่ได้ ก็คือหัวใจจะวายครับ พอมาจุดโทษ คือก่อนหน้านี้เราเห็นใช่ไหมเกมบราซิลกับโครเอเชีย แม่งคือแบบบีบหัวใจมาก แล้วเขาก็เสี่ยงชนะทั้งสองอย่างผมแบบไอ้เหี้ยแม่งคือแบบดวงมันต้องไปทางนั้นแล้วเปล่าวะ เพราะว่าฟานไดเสี่ยงชนะทั้งเลือกฝั่งแล้วก็เลือกยิงก่อน และฟานไดเสี่ยงเสร็จฟานไดเลือกที่จะไปยิงคนแรกครับ ก็คือตอนนั้นอ่ะผมนะก็คิดถึงว่าไอ้เชี่ยมันเหมือนปี 2014 ที่เราดวลกับฮอลแลนด์แล้วก็ต้องจุดโทษอ่ะกับการเซฟจุดโทษของมาร์ติเนสที่ผ่านมาคือแบบเราก็ไว้ใจเขาอ่ะผมแม่งแบบเอาวะมาร์ติเนสมึงเอาหน่อยเว้ยเพื่อนอย่างเงี้ยฟานไดแม่งยิงพลาดเว้ยยิงพลาดในที่นี้ไม่ใช่ว่าเขายิงไม่ดีนะแต่คือมาร์ติเนสแม่งเซฟได้เดาถูกทางเชี่ยโคตรสะใจเลยจังหวะนั้นแบบเฮ้แล้วคนต่อมาครับแน่นอนครับกัปตันเขายิงไปแล้วกัปตันเราก็ต้องยิงบ้างเรามีโอกาสยิงไปแล้วนะรอบหนึ่งถูกไหม Messi ได้โอกาสยิงไปแล้วรอบหนึ่งในเกมแล้วก็ได้ยิงอีกลูกหนึ่งโอ้โหมาเหนือๆครับยิงเข้าไปและฮอลแลนด์คนที่2ครับมาร์ติเนสเซฟเบิร์กเฮาส์ครับโอ้โหโคตรสุดยอดสะใจไปใหญ่เลย2ลูกติดคนที่2ของอาร์เจนติน่าปาเรเดสยิงเข้าแหมตอนนั้นน่ะคือแบบเชี่ยยิง2เซฟ2แล้ว ต้องกลับมาแล้วล่ะแล้วก็เป็นไมเนอร์ครับยิงเข้าไปของเขานะครับคนแรกที่ยิงเข้า แล้วก็มอนเทียลของเราก็ยิงเข้าเวกฮอสครับยิงเข้าครับและมาที่เอนโซเฟอร์นันเดสถ้าเอนโซเฟอร์นันเดสยิงเข้าคือเกมจบตอนนั้นเลยแม่งก็เสือกยิงไม่เข้าก็คือลุ้นตอนนั้นคือลุ้นคือแบบอะไรครับเนี่ยคือแบบเพื่อนยิงเข้าหมดแล้วแล้วคนสุดท้ายของเขาคือลุคเดยองครับลุคเดยองก็มายิงครับตอนนั้นผมก็คิดว่าเฮียเดยองแม่ง เอาว่าพลาดซะหน่อยอ่ะตอนอยู่บาซ่ากูมึงก็แบบอย่างเงี้ยแม่งเข้าและคนสุดท้ายก็ต้องมาลุ้นผมนึกว่าอังเคลดิมาเรียที่ลงมาในช่วงเวลาพิเศษเนี่ยน่าจะได้ยิงไอ้เชี่ยเป็นมาร์ติเนสก็ทุกคนเห็นอยู่แล้วในสนามหรือเกมที่แล้วใช่ไหมมาร์ติเนสสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่คนดูมากมายถูกไหม มันก็ไม่แปลกที่ผมก็จะไม่เชื่อใจมันแต่ผมก็แบบเอาวะกูจะเลิกโกรธมึงเลยถ้ามึงยิงลูกนี้เข้า แล้วแม่งเข้าจริงโอ้โห สะใจมาก คือแบบผมไม่รู้นะทุกท่านรู้สึกยังไง แต่ผมรู้สึกแบบสะใจมาก มันน่าจะสะใจกว่าชนะใน 90 นาทีอีกนะ แต่บ่อยๆไม่ดีนะ เพราะว่าวันนี้คือแบบว่าโอ้โหเส้นเลือดในสมองจะแตก ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับแฟนบอลฟ้าขาวนะครับ วันนี้นะ 3D 3 เกียรติผมดีแรกลิโอเนล Messi วันนี้คือแผงฤทธิ์แผงเดชเต็มที่แม้ได้บอลน้อยแต่ดึงตัวประกบได้สุดยอดครับ เอาไป 1 2 ครับเอนโซเฟอร์นันเดสครับ ถ้าไม่นับลูกที่ยิงจุดโทษพลาดนะ ทั้งเกมเล่นดีมาก นี่คือกองกลางตัวรับที่เราควรมีในทีมนะครับ ชอบที่ 3 แน่นอนครับว่าต้องเป็นเอมี่มาร์ติเนซครับ เพราะว่าเขาเซฟจุดโทษให้เราครับถึง 2 ลูก และทำให้ฟ้าขาวได้ไปต่อครับ ส่วน 3 เกียรติไอเกียรติแรกมาแน่นอนครับ 1 เลยเปเซล่ามันไม่ควรที่จะเป็นลูกที่โดน 2-2 เลยซ้ำถ้าจังหวะนั้นเราได้ฟาวล์เราเตะบอลเคลียร์จบใน 90 นาทีเปเซล่ามึงรับไปเลย 1 กระทง 2 สติของกองหลังครับรูปเกมเอยอะไรเอยบวกกับการที่มันเปลี่ยนชุดกองหลังด้วยแหละ สติเตลิดครับ ผมพูดเป็นแบบทั้งหมดเลยนะ คือแบบสติมึงไม่ดีเลย ในก่อนที่จะโดน 2-2 เนี่ย แม่งคือแบบจ่ายบอลเล่นพลาดนู่นนั่นนี่คือแบบโอ้โห ที่สุดแล้วที่สุดของแจ้ครับ 3 ที่ไม่ชอบวันนี้นะ คงเป็นฮูเลียนอัลบาเรสครับจริงๆน้องไม่ได้เล่นแบบแย่ขนาดนั้นนะ แต่ถามว่ารูปเกมที่มันควรจะทำได้ หรือสกาโลนี่อาจจะวางแท็กติกมาผิดก็ได้ เพราะว่าเอาอัลวาเรสลงอ่ะอัลวาเรสวันนี้นะ มีดีแค่ความขยันเท่านั้นเองที่สามารถช่วยอะไรกับทีมได้ แต่นอกนั้นทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าแน่นอนคุณจะผ่านฟานไดหรือทิมเบอร์เนี่ยโอ้โหยากเพราะตัวใหญ่กว่าคุณเยอะเลย มันก็มีจังหวะที่แบบแลบเข้าไปได้ แต่แบบมันต้องแบบแทงทะลุไปเลยแล้วเขาวิ่งไปยิงอย่างเงี้ยมันได้เว้ยเพราะมันมีหลายจังหวะที่ฮูเลียนอัลวาเรสหลุดเข้าไปแต่ฮูเลียนอัลวาเรสไม่ลองสักจะจ่ายจะนู่นจะนี่ นั่นแหละ คือทุกคนเนี่ยสามารถคิดเห็นต่างกันได้นะครับ เพราะว่าผมก็พูดในมุมมองของผมที่ผมดูแล้วผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ผมก็เป็นคนดูบอลคนหนึ่งผมไม่ใช่กูรูที่แบบว่าจะมานั่งวิเคราะห์ว่าใครดีนู่นนั่นนี่แบบอะไรอย่างนั้นนะ ผมพูดในมุมมองของแฟนบอลคนหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบ 3 อย่างนี้หรือไม่ชอบ 3 อย่างนี้เท่านั้นเองครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราใน 3 2 1 เอ้ย เอาออกไป นั่นแหละครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ กาเซีย